สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็นบัสเตอร์ชาเดไอเนชั่นเหลืองสายบัสเตอร์นะครับก็เป็น deck ที่ผมจัดมาเรียบร้อยนี้เป็น deck โปรดเลยนะครับเป็น deck ชาโด ก็ลายเป็นประมาณเท่านี้แหละก็รู้แล้ว ค่านี้ลงมาอันนี้ ถูกบัสตาไลทับก็เปิด top สุด call มา อันนี้ถ้าอยู่ช่องไปช่องเรียนก็ประมาณหนึ่งเรื่อยๆกาของเราหนึ่งใบดีๆนั้นและเรื่อยๆตีไทยเรียกาคู่แข่งหนึ่งใบดีไทยอยู่นั้นจากนั้นอยู่ดีนี้โบหนึ่งไดนะครับแล้วก็ใน turn คุณหากมีการถูกไทยใน turn นี้อยู่ดีนี้บวก5,000ช่อง rear guard นะ คือเอาวันนี้ ก็เอาไว้ได้เช็คช่องต้นเกมนะครับต่อไปมันมีเสียงว่าตอนช่วงกลางเกมต่อไปในบัสเตอร์อันนี้แฟนทอมลงช่องนี้ ลงมาช่อง van call บัสเตอร์คำว่าบัสเตอร์หนึ่งใบจากเซอร์โซหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับ ก็มันนี่แหละ แต่ไล่มันเนี่ย trigger ก็ over trigger ปกติ อันนี้จัดชุด DBT 03ก็ปกติ อันนี้ใส่คลิกแปดไปเลยนะครับ รอ3ฮิวสีปกติทั่วไปนะครับเป็น deck ข้างๆที่ บวกคลิกแรงนะครับประมาณเท่านี้ ใส่มาเท่านี้แหละ ก็รู้แล้วนะครับ ไปดู deck combo นะครับ ตอนหลังจากที่ผมให้โชว์เสร็จ เอาไว้อันนี้จากชุด DBT 01ก็ปกติ อันนี้จากชุด DBT 02ก็เลสตัวเองก็เปิด top สุด call หรือไม่ call ก็ได้แล้วแต่นะครับต่อไปนี้ ถ้า van ติดบัสเตอร์ถือว่ากิน2ใบนะครับ อันนี้จัด2ใบอันนี้ BT 02เหมือนกันนี่ B 02เหมือนกัน ก็อันนี้เอาไว้ตัว boost หรือตัวตีได้นะครับประมาณนั้นเท่านี้แหละหรือใส่อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับผมนำมาใส่นี้เพราะ van ติดบัสเตอร์อยู่ดีนี้ก็ปวด 2,000 ตลอดต้นตลอดเกมนะ ใน turn เราหมายถึงว่าใน turn เราอ่ะจะบวก 2,000 นะหรือจะเอาอันนี้ไว้กินเล่นก็ได้นะครับ ก็ไปเล่นกับน้องคนนี้นะครับ ที่บนใส่เท่านี้ ต่อไป จัดชุด DBT 02ก็ นี่ที่ผมบอกเอาไว้กินเล่นนะครับเปิด5คอช่องเลกาจากนั้นสลับกองอ่ะโอเคแล้วก็ลงมาช่องหัวพันหรือจะไม่กินก็ได้แล้วแต่นะครับเอาไว้เตียวตี ต่อไปอันนี้เป็นโปรโมนะครับ ก็ใส่3ตัวนี้ก็บอกกันที่ถ้ามีกิน2ใบหรือมากกว่า5แหวนติดบัสเตอร์อยู่ดีนี้บวก10,000นะครับ ตัวที่ตีแรงสุดนะครับ ต่อไปจากชุด DBT 03ก็ เอาไว้มือใดเช็คเจอได้เช็คก็เอามือยัดโซจุดหนึ่งนะครับตัวข้างๆดีนะครับคือบนใส่มาเท่าเดียว ต่อไป อันนี้จากชุด PT 02ใส่ 3 ปกติทั่วไปนะครับ อันนี้จากชุด DBT 0ไอ้02 อันนี้ PT 03ก็ ใส่ 3 เลยนะครับก็เปิด top ได้แล้วก็ call หรือไม่ call ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ เปิด top บนสุดนะครับ อันนี้จากชุด DBT 01ก็ใส่ไปเดียวพอ ก็เอาไว้ใช้ตีเผื่อเจออะไร มากก็ฆ่าฝ่ายของข้ามคือก็เราหมายถึงว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเราอะ คิดว่ามีอันนี้ไง แต่เอาไว้หลอกไอ้นี่ไง คือตีฮิตก็หงาย soul charge อันนี้ไม่ถูก retire ด้วยความสามารถด้วยนะครับ โอเคมาดูคอมดู deck ที่ combo เถอะเอาโมแล้วมาดูกันเถอะ มา ก็ ของบัสเตอร์ก็มันมีอะไรมั่งมาดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตเราไปเริ่มก่อนนะครับ ก็ ปกติก็เราเริ่มก่อนอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยน C จั่ว C นะครับ หมายถึงว่าจั่ว4ใบนะครับ เริ่มมาจั่วเราทิ้งเป็นใบนี้นะครับ ก็ไล่เป็นมาสเตอร์เทรนก็จบ turn คู่แข่งตีมา2รอบ damage check heal พลัง van รอพลัง van จั่ว เริ่ม turn จั่ว ทิ้งไปเลย แล้วก็ ride เป็นบัสเตอร์ดาร์ก skill ของบัสเตอร์เทรนเปิด top มันสุด call มารอน เทคกระบาล1กินมารอนบวก1ได้นะครับ จากนั้น call มารอน skill มารอนเดสเปิด top เอาไว้บนสุดนะครับ แล้ว call มา อันนี้ก็11,000ตี van 2ได้ถ้าได้เช็ครอสองข้างจั่ว เทคก็เอามือหนึ่งมายัด soul จั่วหนึ่งอีกที แล้วก็เช็ค รอข้าง จั่วหนึ่งอีกที แล้วก็จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ 30,000ตี van ก็ปกติ คู่แข่งตีมาอีกรอบก็ damage check คลิก van พลัง van second check ก็ไม่มีอะไรสีแดงแล้ว stand and draw นะครับ ride เป็นบัสเตอร์จะ ถ้าสมมุติว่าเราจะ call จะ call แนะนำนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ call ก็ได้แล้วแต่นะครับ จะมาบอกว่าความสามารถ call น้อง skill ก็บวก5,000 soul blast 1กินมารอน เปิด5ใบบนสุด call ที่เหลือไว้สับกองนะครับ คอลงนี้ดีกว่า ลงด้านล่างก็รอคอนี้ หรือรอข้ามีมารอนก็คอได้ เลสคอนี้ก่อนเปิดท็อปคอ เทคบัสเตอร์ก็ระว่า1กิน2ฝ่ายสองข้างกิน2นะครับ อันนี้ตี 15,000 2 2ตี ไม่ได้เช็คซิกอนเช็คเกิดมี อันนี้ 16,000ตีแวน โอเคมีวันเท่านี้แหละคู่แข่งตีมาข้อ damage check heal พลัง van ฟื้นฟู อีกรอบหนึ่ง damage check over trigger ให้ van หมดเลยทุกทีเลยตอนเล่น damage stand and จั่ว ก็รอคอไปนี้ เทคก็ soul blast 1เฮ้ย ขออนุญาตดูแป๊บนึงโอ้มีแฟนทอมอยู่นี่เพนโซนาไลท์ฐานะ10,000จั่วนะครับ คอมา skill soul blast 1เปิด top เทคบอกว่าคอมาช่องเลยกันนะครับ แล้วก็คออีกที เทคก็ soul blast 1กินยูนิคอร์นเปิด5ใบบนสุด คอมา ขอว่าเล่นผิดพลาดไปหน่อยนะครับ เพิ่งจัดสดๆแล้วก็คอ เทคก็กระวาน1กิน2อันนี้ก็บวกอันนี้บวก10,000นะครับ โอเคก็เอาข้าวๆที่ตีก่อน อันนี้ 25,000ตี 33ตีก็ได้เช็ค สกอนเช็คก็ไม่มี 20,000ตีโอเค ก็มานี้แหละ ก็คู่แข่งตีมาก็ damage check คลิกกำลัง van เรากาไปเลยก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้ ก็ stand and จั่ว เพน หน้าไรหาหน้า60,000จั่วนะครับ แล้วก็คอมา ก็ไม่ค่อยใช้แล้วก็เทคกระบาล1กิน ก็บวก10,000บวกคลิก บวกอันนี้บวก10,000แล้วคอมา ข้างนี้20,000ตีก่อนนะครับ อันนี้30,000ตีอันนี้ก็33,000ตีเราเช็คสกอนเช็คก็ว่าไปไม่มี อันนี้ถ้าตีฮิตก็ตีฮิต 2 3 3 3ตีฮิตก็หงาย soul charge 1โอเคคลิปนี้ก็ combo มานี่แหละถ้าเล่นผิดพลาดอะไรขออภัยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมน้องนายครับผมเจ็บปืน